ตอนนี้เราก็ดูจะเดินทางไปน้ำตกครับ <laughs> ตอนนี้ไม่มีน้ำเลยนะ ห้วยแห้งหมดแล้วครับ เพราะว่าข้างบนมีน้ำตก เราจะพากันไปลุย นี่เป็นคลองน้ำประปาของชาวบ้าน ดูซิจะมีน้ำตกพอให้เราได้ชม แดดร้อนเปรี้ยงเลย ไป ลุย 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 โอ้โห เดี๋ยวเช็คกล้องเลย อ๋อ เดี๋ยวเราขึ้นเขาต้องผ่านริมป่า ชาวไร่ก็ต้องทำลายพื้นป่า ต้นไม้ลำธาร ก็จะได้มาถึงพื้นดินอันโล่ง ก็จะปลูกพันธุ์พืชพันธุ์ผัก เลี้ยงครอบครัวต่อไปนั่นเอง เขาว่าทำลายสิ่งอย่างก็ได้เสีย เอ้ย ทำลายอย่างหนึ่ง ก็ได้เสียอีกสิ่งตามมา แต่ที่ตามมาทยอยมา ที่ความเลวร้ายก็คือ ความแล้ง ความร้อน ที่เรามองไม่เห็นผลกระทบตรงที่จะเกิดขึ้นข้างหน้ามันเป็นอย่างไร <laughs> พวกเรามนุษย์ผู้มีกิเลสนักหนา โอ้โห ร้อนเหมือนกัน ร้อนเหมือนกัน นะ มองหลังอะ เห็นแล้ว ทำให้เราทำไงได้นะ ชีวิตสิ่งก็ดิ้นกันไปนั่นเอง ลุย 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 จะรกขนาดไหน ลุย ไป โอ้ ท่อประปา ท่อประปาเก่าแตกไปแล้วครับ ไฟไหม้ ต้นไม้ไผ่ โดนไฟป่าไหม้ ยุบไปหมด โอ้โห สุดยอด น้ำประปาภูเขา ไม่ใช่ภูของเรานะ ภูของเขา เรามาเอาของเขาเอง <laughs> ตาไผ่แล้ว พาเข้าป่าเข้าพงไปแล้วครับ <laughs> สโลแกนผม เข้าป่าเข้าพง เข้ามาทำไม เข้ามาเนี่ย โอ้โห ต้นไม้ใหญ่ โอ้ นี่ นี่ ต้นไม้นี่ โอ้โห ใหญ่เลย อื้อหือ โอ้โห แสงจะไป โอ้ ข้างในนี่ร่มรื่นเนี่ยครับเนี่ย ป่าไม้เขียวขจี ยังไม่มีใครทำลายเข้ามาได้ โอ้ ต้นอะไรเนี่ย สตอ สตอเบอแหล <laughs> สตรอเบอรี่นะครับ โอ้ ชุ่มชื้นร่มรื่นดีแท้ โอ้ ลำห้วย หุบห้วย โอ้ เจอแล้วผักกูด เออ ผักกูดเยอะเหมือนกัน โอ้ ผักกูดเยอะนี่ โอ้โห ได้เก็บผักกูดขากลับ โอ้โห มีหลายเนื้อ สุดยอดเลย อื้อหือ เสร็จแล้ว ผัดผักกูดไฟแดง ผัดผักบุ้งยังสู้ไม่ได้เลย ลุยไป ลุยไป ห้วย ห้วยน้ำ ห้วยน้ำ โอ้ เริ่มมีน้ำแล้ว นี่ ยอด อื้อหือ ในช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ มีน้ำ หน้าแล้งคงจะขาดไปในช่วงที่เขาหน้าผา โอ้โห บอกแล้วประเทศไทยเรา ให้รักกันไว้ อย่าให้ใครมายุแยงทำแคลงอะไรความสามัคคี น้ำที่เขาจะมาย่ำยีเราก็ฆ่าชิงพื้นที่ ยึดบ้านยึดเมือง เออ ร้อน แป๊บ แป๊บนึง โอ้โห นั่น เห็นแล้ว โอ้โห ต้นไผ่ เอี้ย เอี้ย โอ้ย นี่ ข้างทางครับ ร่มรื่นจริงๆ เจอห้วยน้ำ สดชื่น ลื่นอุรา เจอแล้ว ห้วยน้ำ เจอแล้ว นี่ โอ้ย เยอะเยอะ โอ้โห เฮ้อ ได้ยินเสียงน้ำ น้ำไหน น้ำนู้นไม่ได้ยินเสียงเลย <laughs> น้ำห้วย เอ้า มีขันด้วย ขันของใครเอ่ย มาทิ้งขันไว้ที่นี่ นี่ มาเลี้ยงยุงหรือไง เนาะ โอ๊ย เยอะๆ รองเท้าหลุด ไป พร้อมลุย โอ้โห เข้ามาข้างในนี่สุดยอด ร่มรื่น เดี๋ยวดูตามห้วยครับ พาชมก่อน นี่ไงบอกแล้ว พามาไม่ผิดหวัง บอกแล้ว ธรรมชาติสวยงาม แบตจะหมด ต้องเปลี่ยนแบตกันละมั้ง อุ้ย ผมไม่ไป ต้องก้มคำนอบน้อม เดี๋ยวปิดทัน ปิดแบตนะครับ โอเค ไปต่อ พร้อมลุย เติมแบตเรียบร้อยเต็ม 100% โอ้โห ดูนี่ก่อน น้ำ ดูซะก่อน ประเทศไทยเรา อุ้ย ว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน อย่าให้ใครมาแย่งชิงไปได้ ไม่ว่าไอ้หน้าไหน ชาติไหน ชาตินี้กูไม่ยอม กูมีคนไทย มีเมตตาเอื้อเฟื้อ แต่กูให้มึงมาอยู่ มึงทำลายกู กูต้องสู้มึง <laughs> จะเปลี่ยนนะครับ โอเค นี่เพี้ยนหน่อย เพื่ออารมณ์ นิดหน่อย เดี๋ยวตอนนี้เดินทางต่อครับ คือการผิดพลาดนิดหน่อย <laughs> ลืมเสียบไมค์ ยังพอพูดได้ยินอยู่ เอาละ ลุยแล้วครับ โอ้โห ออกมาข้างในร่มรื่นที่แท้ น่าจะมาตั้งนานแล้วเรา <laughs> เออ เฮ้อ กว้างนี่ข้างในนี่ ร่มรื่นไม่เบา โอ้ สิ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่มีชื่อเสียง ย่องแอบตัวเองอยู่เงียบๆ ในคำคาเราไปเห่อที่ไกลๆ เราเลยไม่ได้มาว่า สิ่งต่างๆ มันมีสวยงามเป็นคนละแบบ นี่อาจจะไม่หวือหวาเหมือนกับที่ท่องเที่ยวบางที่ แต่ก็ถือว่าสวยงาม มีพาเที่ยวบรรยากาศนะครับ เลาะริมด้วยน้ำ โอ้โห โอ้โห สุดยอด ตั้งน้ำตกชื่ออะไรดี ที่เราพากันตั้งชื่อน้ำตกข้างบน เพราะว่ามีน้ำตกเล็กๆ น้อยๆ พอได้อวด พอให้พวกคนที่มาได้ยลโฉม นี่ น้ำใส ใสหน่อย มีใครเหยียบดำหน้าเราไปแล้ว โอ้โห เย็นชื่นใจ เย็นชื่นใจ โอ้ย เย็นชื่นใจ โอ้โห ดูตัวดิ่งหิน สมุนไพรต่างๆ โอ้โห เข้ามาดูต้นน้ำ โอ้ เสียงน้ำไหลนะครับ โอ้โห ใครได้มาเห็นนะ สุดยอดเลย ไปลุย ไปต่อ <laughs> ไปต่อ น้ำธรรมชาติสวยงาม รู้ว่ามีที่ดีอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว เพราะไปเที่ยวสักไกลลิบไป ดันด้นลำบาก นี่อยู่ริมทางนี่เอง อยู่อำเภอ อยู่อำเภอศรีสวัสดิ์ โอ้โห โอ้ น้ำประปาภูเขา โอ้โห ไฟไหม้ซะ ท่อแป๊บเหี่ยวเลย เหี่ยวเลย ไม่ใช่แป๊บเหล็ก น้ำประปาภูเขาของการพัฒนาฉบับที่ 8 จำไม่ได้นะ เขาว่าให้ทุกประเทศ หมู่บ้านทุกหมู่บ้านมีน้ำประปาใช้ทุกหมู่บ้าน เป็นพัฒนา เป็นเลยนะ องค์การพัฒนา ฉบับที่ 8 มันจำไม่ได้ พูดอาจจะถูก ผมว่าทุกหมู่บ้านให้มีน้ำประปาใช้ แต่ว่าทุกประเทศไทยต้องหมดหนทางลูกรังก่อนถึงจะมีรถไฟฟ้าแรงสูงได้ ความเร็วสูงได้ คงจะเป็นยากเพราะประเทศไทยมีถนนลูกรังบานเลย <laughs> ปล่อยให้คนเราใช้รถไฟลูก ร.5 ไม้รุ่นของปู่ ใช้ไปตลอดเถอะ ไม่ต้องใช้แล้วไฟความเร็วสูง เพราะผู้รู้เขาบอกไว้ <laughs> ขำจริง ยิ่งลักษณ์ไม่กี่ล้านนะ เขาว่าล้านล้านไหนละ ก็ยังล้านสองนะ ล้านสองก็ยังไม่ให้ทำ แต่ลุงมา 4 ล้าน 3 ล้าน ล้าน ก็ยังไม่มีใครกล้าประท้วงเลย <laughs> ขำจริงๆ ประเทศไทย รอให้ถนนลูกรังหมดกันนะครับ ค่อยสร้างความเร็วสูง นั่งรถไฟหวานเย็นไปก่อน ถึงก็ช่าง ไม่ถึงก็ช่าง <laughs> เอาละครับ ต้องทำใจอยู่ประเทศไทย เอ๊ะ มาทำมาเที่ยวป่ามาบ่นซะแล้ว เป็นความเพลิดเพลิน ไม่เครียด เดินป่า นี่ โอ้โห สวยงาม สวยงามที่แท้ โอ้ ถึงเปล่าเนี่ย ร่อนอยู่ในหุบเขา โอ้ นี่น้ำประปา โอ้ ท่อใหญ่นะ เสียดาย ไม่ใช้ซะแล้ว ใครถูกไฟเผานะ งบประมาณเท่าไหร่เนี่ย ขอไปทำแถวบ้านได้ไหม แถวบ้านต้องการ ไปทำลง ข้อร้อง เอาไปให้ชาวบ้าน เอาให้วัด ให้โรงเรียนได้ไหม อนุญาตจะขึ้นมาเอา ท่อบักใหญ่นะครับนะ โอ้ งบประมาณ ฮะ ชิบหายช่างมัน <laughs> เอา ผิดข้างแล้วครับ มาไม่ได้ ไม้ขวาง กลับทางเดิม ไม้ล้มข้ามได้ เฮ้ย ข้ามดีกว่า ไม่อยากรอดไม้ไผ่ เอาละ อ้อมไปหน่อย เอ้ย เรามาถึงจุดที่ต่อน้ำประปา น้ำประปาภูเขา เอาน้ำธรรมชาติกั้นเป็นเขื่อน ถูกง่ายๆ เลยครับเนี่ย ได้อยู่ ช่วงนี้อาจจะน้ำตลอดทั้งปีเขาว่ากันช่วงนี้นะ ท่านเดินขึ้นไป สะพานเก่า เลยว่า เออ ภูมิปัญญา ช่วยกันทำ ชาวบ้านเลยเขาได้ใส่น้ำประปา โอ้โห เนี่ย เบ้อเร่อเลย ขอเอาไปให้โรงเรียน ได้ให้ชาวบ้าน ได้ให้วัด ได้ไหม ท่อเศษหัก ไฟไหม้ลาย ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ก็ไม่เอาครับ ซื้อเอาได้ ไม่รวย แต่ก็พอมีตังค์ครับ <laughs> ตังค์เขาเยอะ นะ โอ้โห ธรรมชาติสวยงามจริงๆ เราจะขึ้นไปอยู่น้ำตกครับ ว่าน้ำตกมันจะสวยงามอลังการขนาดไหน ยินเขาเล่าให้ฟังนะ ทางโน้นเดินได้นี่ ฮะ มีทางรถเก่าเปล่าเนาะ ข้างบน ไป ไป มีคณะนำมา ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายเขา ถ่ายธรรมชาติไปดีกว่า ตามเขามานำทางมา โอ้โห น้ำใส ลำธารน้อยๆ ก็ได้อาศัย ชาวบ้านนี้ก็ได้อาศัยน้ำนี่แหละครับ ทำน้ำประปา ประปาหมู่บ้าน ทำต่อแล้วก็ทำเป็นแทงพักเป็นช่วงๆ นะ เข้าบ้าน เข้าโรงเรียน เข้าวัด ไม่อาศัย โอ้โห มาต่อกันครับ ที่ผิดพลาดให้นิดหน่อย โอ้ย โอ้ย ไม้จะหลุด ไม้จะหลุดครับ ไม้หลุด มีคันพูด ซื้อมายังใช้ไม่คุ้มเลย จะหลุดหายได้ยังไง โอ้โห เห็นน้ำเหรอ น้ำเชี่ยว น้ำไหล ลำธารครับ ลำธาร นี่ตลิ่ง ตลิ่งลำธาร แต่ธรรมชาติ มองผิวน้ำเนี่ย มันน่าจะถอดกางเกง <laughs> ถอดเสื้อ ถอดผ้านอนแช่นะ <laughs> มีใครเห็นไหมเนี่ย ถอดให้หมด แช่เป็นคนป่า คนดอย ไม่อายฝีสางนางไม้ละ ขอโอกาสแช่ให้ชื่นใจ ทำไม่ได้ครับ ไม่ได้มาคนเดียว <laughs> เดี๋ยวเขาว่าเอา อาจจะเพี้ยนมาได้ ต้นไม้ต้นไผ่ ตามริมทาง <laughs> มีน้ำเซาะชน มองดูแล้วอากาศรอบๆ ที่ตลิ่งก็ได้ <coughs> ก็ถือว่าธรรมชาติได้ <coughs> แม้แต่ว่าไม่ใหญ่ สู้เขาไม่ได้ แต่มันก็มีความสวยงามในตัว เหมือนคนเราทุกคน แม้จะไม่ดีไม่เด่นเท่าคนอื่น แต่เราก็มีคุณธรรมในตัวของเราเหมือนกัน แน่ จำคำว่าพูดอีกแล้วกู <laughs> โอ้ย เยอะๆ ตลิ่ง ชนผา เลาะริมตลิ่ง โอ้โห นี่ดินเหรอ แม่ โพรงถ้ำนะ มองดูตลิ่งข้างฟ้า ตรงนี้ เขาว่าเคยมีช้างมา แต่คงไม่ใช่มาหุบห้วยนะ เพราะห้วยมันไม่กว้าง ช้างชอบที่ราบๆ กว้างๆ มากินอาหารพันธุ์ของชาวบ้าน โอ้ย โอ้โห มันน่า แบกสัมภาระมา ขึ้นไปตามน้ำ เป็นนั่งเล่น แต่ที่นี่เขาว่าอันตรายอย่างหนึ่ง จะมีฝูงจิ้งจอก ฝูงหมาใน เอ๊ะ หมาใน หมาจอก หมาป่า เป็นฝูง หกเป็นร้อยกว่านะ เคยเข้ามาในหมู่บ้านเขาเล่าให้ฟังว่า หมาในหมู่บ้าน ไม่กล้าส่งเสียงร้อง กลัว มันเยอะขนาดนั้นเชียว เป็นชุมชนใหญ่ของเขาเนี่ย แต่เราวางของไม่เจอนะ ลองมาเจอกันเลย ความเยอะๆ มันก็เอาเรื่องกัน น่าให้หวาดกลัวเหมือนกัน อ๋อ เริ่มมีลม ลมเริ่มออกแล้วครับ เริ่มออกแล้ว โอ้ นกมันร้อง อย่าโกหก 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 กูไม่ได้โกหกมึง กูไม่ได้หรอก โอ้โห โอ้ย บอกหวยนะ 666 666 นกให้ 66 ครับ ถ้าไม่ซื้อไปไม่ออก มันตามันแรง ผัดกะเพรา <laughs> ปิ้งใช่เห็ด โอ้โห ดูห้วยน้ำข้าง ธรรมชาติจริงๆ โอ้โห สวยงาม ตามธรรมชาติ โอ้โห มองข้างหลัง ว่ามีท่อฮะ ท่ออีกแล้ว วันนี้ก็มีท่ออีกนะ เออ เยอะแท้ ท่อไปใช้ไม่ได้เหรอ ได้เปล่า โอ้โห นี่แล้วท่อ โอ้ โอ้ นี่ท่ออีกแล้วครับ เราบอกไงเลย ท่อให้คงจะเอาไปทำอะไรเป็นประโยชน์ได้หมดนะ ไปเพื่อให้เกิดเป็นสาธารณประโยชน์ ให้บ้าน ให้วัด ให้โรงเรียน ไปต่อใหม่ ตัดแล้วไปต่อใหม่ก็ได้นะ ให้ไฟไหม้หดเป็นช่วงๆ เฉย นี่ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว สุดยอด แม่ น้ำใสจริง น้ำใส ไหลเย็น สดชื่นอุรา แต่มวลมัจฉาไม่มีนะจ๋าเอ๋ย น้ำมันตื้นจัด แต่เขาเป็นวังหมดจากผมนะ มีปลาประเภทหนึ่งที่ค่อยขึ้นที่สูงได้คือปลากั้ง อ๋อ ดูปลานก ปลากั้ง ปลากระบอก สูง โอ้โห โอ้โห ป่ะ ป่ะ เอ้ย โอ้ย ใครนินทา เอ้ย โอ้ย ใครนินทา จามใครนินทา ใครถามหาไม่รู้ เจ้าหนี้หรือเปล่า ไม่มีหนี้ใครเด้อ ความเป็นหนี้ไม่ชอบ ไม่ชอบเป็นหนี้ใคร หนี้บุญคุณก็แย่ ชดใช้ไม่หมดอยู่แล้ว หนี้สินหนี้เงินทองไม่เอา ยอมอดอยาก ยอมลำบาก ไม่ยอมเป็นหนี้ เป็นหนี้แล้วมันไม่สดชื่นเลย โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนะครับ